ไรนะคะ เรามาพูดคุยกับคุณฐิภา นววัฒนทรัพย์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะ บริษัท YLG Bullion and Future อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณมน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ปัจจัยที่ต้องติดตามหลักๆนะคะ ที่มีผลต่อการลงทุนในทองคำสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ยังเป็นปัจจัยในเรื่องของสถานการณ์ในตะวันออกกลางนะคะ ของประเทศอิหร่านเองนะคะ ว่าจะมีแนวโน้มในทิศทางที่จะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ ถ้ายังไม่ดีขึ้นก็ยังน่าจะส่งผลลบกับราคาน้ำมัน อาจจะยังผลักทำให้ราคาน้ำมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้นะคะ อันนี้ยังเป็นตัวหลักที่ยังต้องติดตาม แล้วก็ ที่เหลือก็ยังเป็นในเรื่องของฝั่งยุโรปเองที่ล่าสุดเองนะคะ ทางฝรั่งเศสเองก็เพิ่งโดน downgrade จาก Triple A ลงเหลือ AA+ นะคะก็แล้วก็มีหลาย ๆ ประเทศเองอีกประมาณ 9 ประเทศทั้งหมดทางยุโรปเองที่เพิ่งโดน downgrade นะคะก็ยังเป็นปัจจัยของฝั่งตะวันออกกลางแล้วก็ของฝั่งยุโรปที่นักลงทุนควรจะต้องติดตามค่ะ
ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามองแล้วเนี่ยราคาทองคำอย่างวันศุกร์มีแรงเทขายออกมาด้วย แต่ถ้ามองดูแล้วราคาทองคำยังมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นไปถึงเท่าไหร่คะ
ค่ะ อย่างในสัปดาห์นี้นะคะ เรามองไว้อยู่ที่ราคาต่างประเทศอยู่ที่ 1,600 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จนถึง 1,650 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะ ถ้าดูเป็นราคาบาทบ้านเราก็อยู่ในกรอบระหว่าง 24,000 จนถึง 25,000 บาทต่อบาททองคำในสัปดาห์นี้ค่ะ
ค่ะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณมนให้กลยุทธ์การลงทุนไว้อย่างไรดีคะ
ค่ะ ก็แนะนำนักลงทุนนะคะว่าอาจจะชะลอนิดนึง แล้วก็ถ้าเห็นจังหวะย่อของราคาทองคำใกล้ๆประมาณ 1,600 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็สามารถสะสมได้นะคะ หรือว่าแถวๆประมาณ 24,000 บาทต่อบาททองคำก็สะสมได้เพราะว่าภาพใหญ่เรายังมองว่าราคาทองคำยังมีโอกาสปรับตัวขึ้น เพราะว่าต้นปีที่ผ่านมาก็ปรับขึ้นมาแล้วประมาณ 4.5% ได้ค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะสั้นๆ มองกรอบการเคลื่อนไหวของทองคำเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะกรอบวันนี้น่าจะขยับไม่มากนะคะ อยู่ที่ระดับ 1,620 เหรียญจนถึง 1,640 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดทำการของทางสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในการลงทุนทองคำนะคะ ก็เชื่อว่าราคาทองคำน่าจะยังอยู่ในกรอบแคบๆของวันนี้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณมนต์มากนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ นั่นก็เป็นนะคะ ประเด็นแล้วก็กลยุทธ์การลงทุนนะคะ จากทาง YLG Bullion and Future ค่ะ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆที่น่าสนใจยังมีต่อนะคะ คุณแพน
ใช่ค่ะ